นี่ว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ เอาจริงๆทีเนี่ยเขาดูพุ่งหาพี่ทิพย์มากเลยนะ ส่วนวานเนี่ยก็ดูกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มใส่พี่ไทยมากเลย ส่วนชายเนี่ยมากดไลค์รูปนี่ทุกรูปเลยนะ ย้อนหลังไปตั้งแต่5 ปีที่แล้ว <laughs> หรือว่าเนี่ย เขาจะมาปลดปล่อยเราจากคำสาป
พรหยุดคิดแบบนี้ได้เลยนะ ทีเนี่ยนะพี่ไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยคือพี่ว่าเด็กคนนี้ดูแปลกๆดูประหลาดด้วยซ้ำให้มันเป็นลูกเป็นหลานว่าไปอย่าง แล้วพี่อยากจะบอกพรว่าพรไม่ต้องไปคิดมากนะเรื่องที่น้องชายเขาไปกดไลค์รูปของพรน่ะ เขาคงไปกดไลค์เพราะความเกรงอกเกรงใจก็ได้นี่ขนาดพี่เองอ่ะพี่ยังไปกดไลค์รูปน้องชายตั้งแต่สมัยก็เรียนอยู่ม.3 เลย
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์มีไอจีตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อวาน บอกให้พี่สมัครให้จะไป follow น้องชายโดยเฉพาะ
พี่ทิพย์ทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าว
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่พี่ไทยไปสมัครให้พี่ไทยเป็นคน พี่ไทยไปฟอร์ด้วยปะเนี่ย
ฟอหมดเลย ฟอทั้ง IG Facebook แล้วก็ Twitter
พี่ไทยทำแบบนี้กับนี่ได้ยังไงอะ
ทำไมอ่ะก็พี่ชอบพี่ก็ไป follow ไม่เห็นแปลกเลย แล้วไม่ต้องมายัดเยียดวานให้พี่ด้วยพี่ไม่ spark หรอก ถ้าเป็นน้องชายอะว่าไปอย่าง
นี่หยุดเลยนะทั้งสองคน ทั้งไทยทั้งพร ไม่มี spark อะไรทั้งนั้นหยุดคิดเรื่องแบบนี้เดี๋ยวนี้
แหมพี่ทิพย์ขาและอย่าบอกนะว่าพี่ทิพย์ไม่ spark อะถ้าไม่ spark พี่ทิพย์จะสมัคร IG ทำไม
เดี๋ยวนี้ก็พี่ บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ได้คิดอะไร ธรรมดาของป้าแก่อย่างพี่ป่ะเจอหนุ่มๆก็กระชุ่มกระชวยเป็นธรรมดามันก็แค่นั้นเองนี่พี่ว่าเราสองคนกำลังจะล้ำเส้นมากเกินไปแล้วนะ
นั่นก็เรื่องของพี่เถอะค่ะแต่นี่คิดดีแล้วนะคะว่าเนี่ยจะจริงจังกับชายอะไรจะเกิดก็เกิดเลยค่ะ แล้วถ้านี่ได้เป็นแฟนกับชายขึ้นมานะคะแล้วชายจะตุยไปต่อหน้าต่อตาก็ให้มันรู้กันไปเลยเพราะนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คำส่งคำสาปอะไรเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
แกคิดแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เข้าใจไหม
ไม่ได้ลบหลู่เลยพี่ทิพย์แต่ว่าเนี่ยอยากพิสูจน์ไงว่าอะไรจริงอะไรมันไม่จริง
พร มัน
เอาเถอะนะคะพี่ทิพย์ก็ ปล่อยพรไปให้มันไปเจอกับตัว เรื่องอย่างเงี้ยถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่มีทางรู้หรอกค่ะโดยเฉพาะเรื่องเหนือธรรมชาติต้องเจอกับตัวถึงจะรู้ค่ะว่าเป็นยังไง ความรักก็เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วเรื่องเหนือธรรมชาติของตระกูลเราเนี่ยก็ดันเป็นเรื่องเดียวกับความรักซะด้วย ดีค่ะจะได้พิสูจน์ไปเลยสองเด้ง
เป็นยังไงล่ะพร ยังคิดอยากจะสานสัมพันธ์กับน้องชายเขาอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ นี่โตแล้วค่ะ รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้พี่ทิพย์ไม่ต้องห่วงค่ะ
พี่ไม่ได้ห่วงเรา พี่ห่วงน้องชาย กลัวว่าเขาจะมาโดนอาถรรพ์ของบ้านเราอีกคน
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง